สวัสดีครับ นี่พี่แบงค์จาก ใจดีโปรเจค ดอท คอม ครับ ก็หายหน้าหายตาไปนานครับ เพราะว่าพี่ป่วย นะครับ ในครั้งนี้เนี่ย ตอนนี้พี่ก็ยังป่วยอยู่นะ อาจจะมีไอบ้าง ต้องขออภัยด้วย ในครั้งนี้เราจะมาสอนเรื่องการทำ ตัวแสงวิ้งวิ้งนะครับ ที่เราเห็นตามโฆษณาพวกเครื่องสำอางเกาหลีที่มันจะมีประกายแสงวิ้งวิ้งออกมาจากตัวสินค้าหรือออกมาจากตัว banner นะครับ เห็นมีน้องๆถามมาพี่ก็ ไม่ได้ พี่ก็สัญญาไว้ว่าจะได้มาอัดนะครับ วิธีการทำไว้ ครั้งนี้พี่ก็มาทำตามสัญญาครับ เริ่มต้น พี่มีตัว งานตัวเก่าสมัยก่อนนะครับ ที่เคยทำเอาไว้ให้เพื่อนนะครับ เป็นพวกเว็บไซต์ สินค้าเกาหลีเหมือนกันนะครับ ก็เคยทำเอาไว้ให้เพื่อน ในยุคก่อน ตอนนี้ก็จะเอาภาพมาในใช้ในการสอนนะครับ เว็บตัวนี้พี่น่าจะทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ก็เราจะมาเป็น ตัวอย่างกันนะครับ ในการจัดทำ โอเค ก่อนอื่นครับ พี่ตัดตรงส่วนหัวมาครับ มันจะเป็น header ของตัวเว็บไซต์ ขนาดของมันก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ คูณ ห้าร้อยเก้า นะครับ เริ่มต้นเราเข้ามาที่ Flash ได้เลยครับ เลือกเป็น Action Script สาม หรือ สอง ก็ได้ อันนี้ตามใจนะครับ ปุ๊บ หลังจากเข้ามาปุ๊บ พี่ตั้งไซส์ครับ เป็น เก้าร้อยแปดสิบ ส่วนกว้างเป็น ห้าร้อยเก้า นะครับ ส่วนความเร็ว frame per sec พี่ขออยู่ที่ สามสิบ ละกัน เพราะชินมือนะครับ อันนี้ก็คือมันจะเป็นโครงหน้าของตัว banner หรือตัว header ของ เว็บไซต์ของเรา นะครับ พี่ลาก header มาเลยครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับ รอสักครู่ Flash จะทำการ Import ครับ รูปที่เราลากเข้ามานะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ย ตัวรูปน่าจะเข้ามาใน Flash เรียบร้อยแล้ว จึ๊บ เราก็คลิกที่รูปครับ ตั้งแกน x เป็นศูนย์ แกน y เป็นศูนย์ ตัว Flash จะพอดีกับตัว ตัวรูปจะพอดีกับตัวหน้าจอ Flash เป๊ะๆนะครับ ต่อมาพี่จะทำแสงวิ้งครับ วิธีการทำแสงวิ้งนี่ง่ายมากๆ เริ่มต้นเราเลือกวงกลมมาหนึ่งวงครับ เลือกสีเป็น ไล่ขาวดำแบบเป็นวงนะครับ เสร็จแล้วเรามาตั้งค่าสีกันนิดนึง เพราะว่าตัวแสงวิ่งของเราเราอยากให้ไล่จากขาวมาขาว แต่ขาวตัวหลังเนี่ยเราลดอัลฟาลงเป็นศูนย์ นะครับ วาดวงกลมมาหนึ่งวง จะได้วงแบบนี้ ที่เหลือเราบีบตัววงนี้ครับ ให้เป็น เล็กๆอ่า เราก็จะได้ตัวแสง ที่เป็นแนวตั้งหนึ่งอันนะครับ กด Alternate คลิกลากออกมา ก็จะได้สองอัน เลื่อนให้เป็นแนวนอนครับ เราเอาสองอันเนี่ยให้มันขัดกันพอดี เราใช้เมาส์นะครับ ลากทั้งสองอัน แล้วก็มาที่เมนูนี้ครับ ถ้าน้องคนไหนไม่ได้เปิดไว้นะครับ ก็มาเลือกที่ Windows นะครับ แล้วก็ลอง ดูตรงนี้ นะครับ ให้ติ๊กถูกเอาไว้ เปิดเอาไว้นะครับ เราเลือกทั้งสองอัน แล้วก็กดให้มันอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วพี่ก็ขอ Copy มาเป็นอีกอัน งานนี้เราจะให้มันเป็นเส้นทะแยง แล้วก็ให้ตัวประกายแสงเล็กกว่าเดิมหน่อยหนึ่ง โอเค งานนี้เราก็เลือกทั้งสี่อัน แล้วก็กด สองครั้งให้มันมาอยู่ตรงกลาง ตอนนี้เราก็จะได้ตัวประกายแสงเรียบร้อยแล้วนะครับของเรา แต่ถ้าเราอยากตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ย พี่อยากจะให้วงกลมมัน มีวงกลมด้วย มันจะได้ดูฟุ้งๆนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง มันจะได้อยู่กันตรงกลางพอดีนะครับ เลือกทั้งหมดครับ ต่อไปนี้พี่จะให้ตัวแสงวิ้งวิ้งของเราเนี่ย มันเป็น movie clip นะครับ เพราะว่าเราจะมาใช้หลายอัน ถ้าน้องคนไหนสงสัยว่า movie clip คืออะไรก็ไปดูในบทเรียนเก่าๆนะครับ ครั้งนี้พี่อาจจะพูดเร็วบ้างช้าบ้าง วกไปวนมาบ้าง เพราะว่าพี่ไม่ได้เตรียมตัวมาต้องขออภัยด้วยนะครับ กดตอนนี้เราเลือกที่แสงแล้วนะครับ กด modify convert to symbol ครับ ก็เป็น movie clip อาจจะตั้งชื่อเข้าไปก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ อันนี้พี่ภาษาไทยเลยก็ได้อ่ะ เผื่อน้องๆดู เอ็ม ซี แสงหรือ movie clip แสงนะครับ กดโอเค ตอนนี้เราได้แสงมาแล้วอันหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปทำข้างในครับ พี่จะให้ตัว พี่เลื่อนตัวแสงมาข้างนอกนะครับ น้องจะได้เห็นง่ายอ่าพี่จะให้ตัวแสงของเราเนี่ยค่อยๆสว่างมาแล้วก็ออกไปนะครับ ก็คลิกขวาครับ น้องคนไหนเคยเรียนเรื่องบทเรียน motion มาแล้วนะครับ ก็คือการใช้ motion นั่นแหละครับ สามารถเลือกได้ทั้ง motion tween หรือ Classic Tween ก็ได้นะครับ น้องบางคนถนัดอยู่ที่ Classic เรามาทำ Classic ก็ได้ไม่มีปัญหา กด Create Classic Tween ครับ ในเฟรมแรกเราก็จะให้มันเล็ก เล็กๆอ่าประมาณนี้ มาเฟรมที่ สามสิบ สามสิบ พี่ตั้งเอาไว้ที่ สามสิบ เฟรมต่อวิ ก็คือมันจะใช้เวลา หนึ่ง วินะครับ ในการทำให้ตัวมันใหญ่ ใหญ่ประมาณนี้อ่า แล้วก็ใช้เวลาวิที่สอง ก็คือเฟรมที่ หกสิบ ในการขยาย แล้วก็ให้มัน จางหายไป วิธีการจางหายไปครับ คลิกที่ตัวแสง แล้วก็ มาดูที่สไตล์ครับ เลือกเป็นอัลฟา ตั้งอัลฟาเป็นศูนย์นะครับ มันก็จะจางหายไป แสงมาใหญ่แล้วก็จางหายไป เสร็จแล้วการที่เราไม่อยากให้ตัวแสงของเราเนี่ยมันวนลูปได้จำนวนเยอะๆนะครับ ก็ พี่ขึ้น layer ใหม่คือ layer สอง แล้วพี่ก็กด เอฟ ห้า ประมาณเฟรมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อย สี่สิบ ไปเลยแล้วกัน ทุกอย่างใช้วิธีการกะเอาครับ ทันทีที่แสงมาแสงจางหายไปให้มันหายไปสักพักใหญ่ๆ แล้วถึงค่อยวนลูปกลับมานะครับ โอเค ออกมาข้างนอก ตอนนี้พี่ได้แสงอันนึงแล้ว พี่คลิกแสง ลองมาวางไว้ที่ผม ลอง Ctrl Enter ดูครับ แสงมาจางหายไป พอสักพักมันก็จะกลับมาใหม่ครับ ตอนนี้ถ้าเราอยากให้มีแสงหลายๆอันครับ เรา Copy แสงอันแรกไว้ นะครับ ตัวเฟรมข้างล่างนะครับ อันนี้ ก็คือแสง พี่จะตั้งชื่อไว้ให้ layer ที่สองก็คือแสงนะครับ ส่วน layer ที่หนึ่งก็คือรูป พี่ตั้งชื่อไว้ให้ คลิกขวากด property นะครับ โอเค พี่ copy เฟรมที่เป็นแสงเอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงข้างล่างพี่ยืดไว้สักหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม สาเหตุที่พี่ต้องยืดเฟรมเอาไว้เยอะๆเนี่ย เพราะว่าพี่จะทำให้แสงมีหลายอัน และแสงแต่ละอันต้องขึ้นไม่พร้อมกันนะครับ เพราะถ้าแสงขึ้นพร้อมกันพี่ว่ามันจะดู ดูแปลกๆอ่ะ มันเหมือนหิ่งห้อยวาบแสงพร้อมกัน มันดูแปลกๆ โอเค พี่กดขึ้น layer ใหม่ครับ พี่แปะแสงเข้าไปอีก แต่งานนี้แทนที่พี่จะแปะไว้ในเฟรมที่หนึ่งนะครับ พี่อาจจะแปะไว้ในเฟรมที่สิบห้า คือครึ่งหนึ่ง กด paste แล้วก็เลื่อนแสงมาไว้ที่อื่นนะ อันนี้สอง ขึ้น layer ใหม่ครับ อันนี้สักกะกะเอานะครับ เพราะพี่ก็ใช้กะเอา ไม่ต้องเป๊ะๆมาก เพื่อโอ้ฉากพี่สีมันอ่อนไปหน่อยเนอะ ไม่ได้คิดมาครับ เฟรมที่ห้าสิบแปะครับ แปะครับ ให้มันเหลื่อมๆเหลื่อมๆกันหน่อย อันนี้จะอยู่ติดกันนิดนึงก็ได้อะ ขึ้น layer ใหม่แปะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ตามความขยันนะครับ ว่าเราจะแปะกี่อันอยากได้กี่อันนะครับ ที่เหลือหลังจากเราแปะมาหลาย ๆ อันเนี่ย ตัวพี่เองนะครับ ก็จะมีการทำให้แต่ละอันขนาดมันไม่เท่ากัน อันนี้เล็ก อันนู้นใหญ่ อันนู้นใหญ่ อันนี้เล็กนะครับ มั่วๆเอา ตามอารมณ์ครับ ลองกด Ctrl Enter ดูครับ พี่ลืมบอกนิดนึงครับว่าพี่ขึ้น layer ใหม่ในเฟรมสุดท้ายนะครับ ในเฟรมที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเฟรมสุดท้ายของพี่ พี่กด เอฟ เจ็ด นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ action ครับ หรือ action script ถ้าน้องคนไหนไม่ได้เปิด action script กด เอฟ เก้า นะครับ ก็สามารถเปิดแบบนี้ได้เหมือนกัน พิมพ์ stop เอาไว้ครับ คือคือหลังจากที่แสงทุกแสงขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ให้มันหยุด หยุดเล่นก็คืออยู่ที่เฟรมนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะวนลูปแปลกๆ พิมพ์ stop stop นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ Ctrl Enter ลองดูครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้แสงแล้ว ที่เหลือเราก็สามารถนำมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ครับ แสงใหญ่ไปก็ทำให้มันเล็กลงครับ ปิ้งปุ้งปิ้งปุ้ง อันนี้คือเทคนิคการทำแสงสว่างง่ายๆนะครับ พี่มันใหญ่ไปจริงๆลองดูอีกที นี่ก็คือการทำแสงวิ้งวิ้งวับวับวิ้งวิ้งง่ายๆนะครับ โดยวิธีการใช้ flash อย่างไรน้องก็ลองเอามาทำดูกันได้นะครับ วิธีนี้ก็สามารถไปใช้ได้กับพวกเครื่องเงาทั้งหลายครับ พวกรูปทอง นาฬิกาต่างๆนะครับ หรือว่าเอามาใช้กับตัวเว็บไซต์เกาหลีกันได้เหมือนกัน โอเคครับ ยังไงก็ทดลองทำดูครับ ติดปัญหาหรือมีอะไรสงสัยอยากดูบทเรียนเก่าๆครับ ไปได้ที่ ใจดีโปรเจค ดอท คอม นะครับ แล้วก็ slash tutorial ก็ไปดูบทเรียนเก่าๆกันได้ ทั้งวิธีการทำการ์ตูน วิธีการทำ motion ทำ frame by frame นะครับ ก็มีสอนเอาไว้ข้างใน ลองทำกันดูครับ สนุกสนุก อย่างไรก็โชคดีครับ ขอบคุณที่ติดตามผลงานกันมาครับ สวัสดีครับ